ดีนะพวกพี่ไม่โดน
แต่เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาก่อน หาทันไหมดีกว่า
2 วัน
2 วันนี้ตัดเวลาซ้อมเต้นตัดเวลาซ้อมร้องเพลง
พี่เห็นเต้นแล้วพี่ยังไม่ได้ฟังร้องเลย
อะไรนะครับ
ร้องเป็นไงบ้าง ร้องเพลงเป็นไงบ้าง
ร้องเพลง
โอเคยัง
โอเคกว่าเต้นเยอะมากเลย
พี่เห็นเต้นแล้วแต่พี่ยังไม่เห็นร้องเพลงยังไม่ได้ฟัง
เต้นคือแบบสิ่งแบบ
ก็สิ่งเอา EXO นะ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้สัมภาษณ์
เพราะเหมือน ดูแล้วมันเหมือนจะง่ายอะครับ
ใช่เหมือนจะไง
แล้วมันเหมือนจะง่าย
เหมือนจะง่าย
พลาดแล้วแหละ
แต่ พี่ออฟครูที่สอนเต้นก็บอกว่ามันง่ายสุดของ EXO แล้ว
ใช่พี่พูดคำเดียวกับพี่เลย ง่ายสุดของ EXO แล้วใช่
ทีนี้สิงห์ก็จะทำยังไงก็ได้ให้พี่เจนโดนเต้นด้วย
นี่ไงจริง